พามาเปิดสต็อกรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งที่ Chawalit Car รถบ้านชวลิตนะครับ วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดราคาโคตรเยอะเลยนะครับ ใครยังไม่มีรถครอบครัวนะครับ วันนี้นะครับผมจัดโปรพิเศษแล้วห้ามพลาดเลยครับ ไปชมกันเลย มาชมคันแรกกันเลยนะครับ Hyundai เอช วัน ตัวท็อปรุ่น Deluxe นะครับ ผมได้สีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ได้ปี สองพันสิบแปด นะฮะ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ วิ่งไม่เยอะเลยนะครับผมกับสภาพและราคานะครับผมเคยตั้งไว้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ วันนี้ผมปรับลดราคามาเหลือแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปดูคันต่อไปกันเลย คันที่สองนะครับเป็น เอช วัน นะครับรุ่น Elite นะครับได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับใครได้ไปโชคดีมากๆ เพราะว่าใช้งานมันน้อยนะครับ ได้สภาพกริบๆรอบคันเลยนะครับ และราคาคันนี้นะครับเท่าคันเมื่อกี้เลยนะครับผม เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หรือใครไม่ต้องการรถสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ ใหญ่เกินไปนะครับ เรามีรถ เจ็ด ที่นั่งสไตล์เรียบหรู สอง คันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Alphard ทั้งคู่นะครับ สอง รุ่น สอง สไตล์กันเลยนะครับ มาดูที่คันแรกกันก่อนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Alphard สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันสิบสอง ได้สีขาวนวลสวยๆ แบบนี้เลย เลขไมล์แท้ๆที่ สองแสน กิโลนะครับ วันนี้ราคาผมเคยตั้งไว้ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ไม่ขายนะครับ ลดราคามาเลยนะครับ ผม สามหมื่น เหมือนกันนะฮะ เหลือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ และคันสุดท้ายนะครับ คันนี้นะครับเป็น Alphard ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น Executive Lounge วี หก เลยนะครับ คันนี้ผมพูดเลยว่าขายคืนกำไรไปเลยนะครับ ราคาคันนี้เคยออกห้างโคตรแพงนะครับผม ห้า ล้านกว่าบาทเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ ผมเคยตั้งราคาคันนี้ไว้นะครับ สอง ล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้ไม่ขายนะครับ ลดราคาลงมาหลายแสนเลยนะครับ วันนี้ผมตั้งราคาเพียงแค่นะฮะ ฟังดีๆนะครับหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทครับผมกับเจ้า Alphard ตัวท็อปเครื่อง สามจุดห้า ตัว วี หก ของแท้นะครับ ตัวท็อป Executive Lounge เลยนะครับ ได้สีขาวสวยๆ ปี สองพันสิบหก นะครับผม และที่สำคัญนะครับ คันนี้ราคาผมจัดโปรโมชั่นไม่เคยถูกขนาดนี้มาก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจัดโปรโมชั่นมากที่สุดสำหรับคันนี้เลย ได้ออปชั่นเต็มๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ วิ่งโคตรน้อยเลยนะครับ กับสภาพแบบนี้ ราคาที่ผมจัดโปรโมชั่นมาแบบนี้นะครับ เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ห้ามพลาดกันเลยครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แอดเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีทางแอดมินดูแลคุณแน่นอนนะครับ หรือใครต้องการจะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมตัวจริงนะครับ ปักหมุดบน Google Map มาได้เลยนะครับ ว่า Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับ